อิสระ ฉันเคยคิดว่ามันจะเป็นไปตามทางเดินที่พ่อแม่ได้กำหนดให้เด็กของเขาไว้ ไม่ว่าจะเรื่องเรียน ความรัก อนาคต ฉันได้มาเป็นคุณครูและตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งอย่างสุดหัวใจ
วิชาที่หนึ่ง วันพรุ่งนี้และหลังจากนั้น
เดือนพฤษภาคม อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์จ้าคุณครูฮายามะ เกิดอะไรขึ้นหรอ เช้านี้ดูไม่ค่อยกระปรี้กระเปร่าเลยนะคะ มีอะไรดีๆเกิดขึ้นสินะคะ
เลิกเกาะฉันสักที ไม่มีอะไรก็ปกติดีนี่
โอ้จริงอะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ ว้าว
คุณครูเทราโนะอรุณสวัสดิ์ค่ะ
เธอก็ด้วยเหรอ ดูเปล่งปลั่งมากกว่าปกตินะ คุณครูฮายามะ เออ ขอบคุณสำหรับเมื่อวานนะคะ
ด้วยความยินดีค่ะ <laughs> เช่นกันค่ะ
เฮ้หรือว่าพวกเธอทั้งสองคนเริ่มคบกันตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหม
ทำไมถึงคิดแบบนั้นล่ะคะ
ก็เพราะว่าพวกเธอไม่เคยรับคำชวนจากฉันไปดื่มด้วยกันหลังเลิกเรียนเลย
ขอโทษค่ะ
พวกเราไปทานอาหารเย็นด้วยกัน จากนั้นก็เกิดอะไรหลายๆอย่างอะ บวกกับคุณครูฮายามะก็ดูเท่มากๆ ฉันจะทำยังไงดี ตอนที่คุณครูเทราโนะมองตาของเธอก็เป็นประกายด้วยล่ะ แล้วก็ยังอยู่เพิ่มซะค่ะ
เอ้ยพวกเราเข้าใจแล้ว
ช่วงนี้ฉันก็เห็นพวกเธอร้อนแรงกันมาสักพักแล้วล่ะนะ ใช่ไหมคุณครูบันโด
เออ ตั้งแต่ที่พวกเธอไปเป็นครูโฮมรูมกับครูผู้ช่วยโฮมรูมเดือนเมษายน ในที่สุดพวกเธอก็ใกล้ชิดกันมากกว่าคนอื่น3 ปีที่ผ่านมา พวกเธอทั้งคู่ไม่เคยจะสบตากันเลยด้วยซ้ำ พูดถึงเรื่องนี้แล้ว พวกเธอจะไม่เป็นไรงั้นเหรอ ครูคบกันเองเนี่ยนะ ความโรแมนติกของฉันอาจจะแค่ระดับเด็กม.ต้น ทั้งฉันและคุณครูเทราโนะ อาจจะก่อปัญหาให้กับคนอื่น แต่ว่าพวกเราจะสนับสนุนกันและกัน และจะไม่ให้กระทบกับการงานของพวกเราแน่นอนค่ะ
จริงจังไปแล้ว ตอนนี้พวกเธอคบกันแล้ว เพราะฉะนั้นก็เลิกเกรงได้แล้ว ไม่ต้องฝืนผ่อนคลายเข้าไว้
เข้าใจแล้วค่ะ
ใช่แล้ว ทำไมพวกเธอไม่ไปเดทกันในโรงเรียนไปเลยล่ะ โดยอ้างว่าเดินตรวจตราอยู่เป็นไง
มิยาซาวะนั่นมันเป็นความคิดที่แจ่มไปเลย ไม่ค่ะฉันหมายถึง พวกเธอทำแบบนั้นไม่ได้นะ ต้องขออนุญาตอธิการก่อนสิ
ครับสวัสดีครับผม Nutto เองครับต้องขอโทษจริงๆนะครับที่ลงคลิปช้าขอโทษจริงๆเนื่องจากช่วงนี้ค่อนข้างจะติดเกมมากๆเลยล่ะไม่ทำงานไม่ตัดต่อไม่ทำอะไรเลยขอโทษครับที่ลงคลิปช้าครับขอโทษครับมีแค่นี้แหละจุ๊บๆไว้เจอกัน